สวัสดีครับผม ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมกับบ่าวม่อนวิถีปักษ์ใต้นะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคน มาชมลูกอ๊อดครับผม ไข่ครบแต่พอเมื่อวานนะครับ นี่ก็ครบ24 ชั่วโมงแล้วนะครับผม ก็เป็นลูกอ๊อด ก็เริ่มเป็นลูกอ๊อดลูกยุงนะครับผม เริ่มว่ายแล้วนะครับ ก็เริ่มหัดว่ายนะครับผม ครบ24 ชั่วโมงก็คือ1วันนะครับ ก็จะเห็นดำๆอยู่ นะครับผม ก็เริ่มว่ายน้ำนะครับ ก็เต่าลูกยุงนะครับผมตัวอย่างเล็กอยู่ เพิ่ง เป็นลูกอ๊อดวันแรกนะครับ รอบ24 ชั่วโมง วันนี้โชคดีนะครับ แต่เป็นในมีแดดจ้าแสงแดดดี เมื่อวานหลังจาก โอครบเสร็จพอแม่พันธุ์ พอพันธุ์ออกนี่ ก็กลุ่มว่ากลุ่มคนก็ไม่ค่อยมีแดดแต่ว่า ผมก็ คิดว่าไม่รู้จะควักออกดีไหม แต่ก็เห็นไข่เปลอยู่นะครับเมื่อวาน ก็มาวันนี้ก็ วันนี้แสงแดดดีนะครับผม ก็เลย ควักเป็นตัวก็พอสมควรนะครับผม ประมาณ 80% 90% แล้ว การดูแลลูกอ๊อดเนี่ยนะครับทีนี้ต้องดูแลยากนะครับผม ไอ้เรื่องโปนี่มันเรื่องง่ายเรื่องไม่ยากหรอก การดูแลลูกอ๊อดนี่ เนี่ยก็เป็นเรื่องยาก ก็ต้อง ดูแลกันต่อไปนะครับผม ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ลุ้นกันต่อแล้ว ก็กลัวอย่างเดียวครับกลัวฝนตก ลูกอ๊อดจะน็อกน้ำเลย เพราะช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยบ้านผม วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาอัปเดตนะครับลูกอ๊อดอายุ1วัน หรือ24ชั่วโมง นับจากเป็นไข่นะครับ ก็จะเห็นว่าว่ายแล้ว หรือหัดว่ายแล้ว ใครสนใจเลี้ยงกบก็ ฝากติดตามบ่าวม่อนเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วนะครับ สวัสดีครับ